วันนี้เราก็มาไหว้พระกันที่วัดโบสถ์หรือวัดหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ครับที่สามโคกปทุมธานีนะครับ คนเยอะมากเลยครับ แล้วเราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อเหลือครับที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ ซึ่งหลวงพ่อเหลือก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวปทุมธานีแล้วก็ประชาชนทั่วไปเลื่อมใสศรัทธานะครับ ตามประวัติเขาบอกว่ามีอยู่ทั้งหมด สิบสอง องค์นะ ต่อมาได้มีขโมย มาขโมยตัดเศียรพระไป แต่ไม่สามารถนำองค์นี้ไปได้ครับ ที่เหลือไว้หนึ่งองค์นี้ ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปทุมธานีนะครับ ตอนนี้เราก็จุดธูปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็กราบไหว้ปิดทองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้หลวงพ่อโต สมเด็จพระจันทร์โตกับหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านในวัดนะครับ ตรงนี้ก็คนเยอะมากครับวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปในวัดกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปยังองค์สมเด็จโตนะครับ ขวามือก็จะเป็นที่ให้ประชาชนได้สักการะบูชาพุทธรูปนะครับ ก็มีอีกสองจุดนะครับที่ก่อนที่จะถึงองค์สมเด็จโตนะ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็จัดสร้างโดยชาวมอญที่อพยพมาจากหงสาวดีนะครับ ก็อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินเที่ยวชมกันภายในวัดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่สักการะบูชาพระศรีวลีนะครับ ด้านนี้ก็เป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระปิดทองด้านนี้ครับ นี่ครับประชาชนมากมายเข้ามาทำการสักการะบูชาแล้วก็ปิดทองนะครับ แล้วก็จะได้ขึ้นไปเที่ยวชมตรงรูปปั้นของสมเด็จโตพรหมรังสีองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านนอกนะครับนี่ครับองค์ใหญ่ๆนี่ครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปชมท่านตรงฐานของหลวงพ่อโตกันนะครับ ไปกันเลยครับ ด้านนี้ก็เป็นรูปเหมือนของ องค์สมเด็จโตพรหมรังสีครับ องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตั้งอยู่ด้านนี้และเป็นอีกด้านหนึงก็เป็นหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ครับ เราขึ้นไปไหว้ตรงฐานกันอีกนะครับผมไปกันเลยครับ กราบพระเสร็จก็เดิน ชมรอบๆรูปเหมือนของสมเด็จโตกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันต่อนะครับผม ไหว้สมเด็จโตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไป อีกที่หนึ่งครับ ไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะ ไปกันเลย นี่ก็เป็นหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระปิดทองกันใน มณฑปด้านหน้านี่ครับที่เขาจัดทำสถานที่ไว้ให้ประชาชนได้ เข้าไป สักการะบูชาในมณฑปนี้นะครับ ผู้คนก็เยอะแยะมากมายเหมือนเคยครับผม เราเข้าไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระปิดทองกันนะครับ ด้านหน้าเขาจะมีห่มผ้าให้พระพุทธรูปด้วยนะครับ ได้ยินคณะกรรมการบอกว่า ครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะ ตรงนี้ก็ปิดทองหลวงพ่อครับ องค์พระนี่นุ่มไปทั้งองค์ครับทองหนามาก เวลาเราปิดไปนี้จะนุ่มมือมากครับว่าเพราะว่าปิดกันหนามากครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศ ในมณฑปที่หลวงพ่อโสธร อยู่ด้านหลังนี่ครับเดี๋ยวเราไปชม หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่กันครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับที่อยู่ที่วัดโบสถ์ปทุมธานีอย่างนี้ครับหรือว่าวัดหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะ ที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน นี่ก็เป็นฐานของหลวงพ่อครับ ด้านนี้เป็นมณฑปที่สำหรับ ไหว้พระปิดทองนะด้านใน เสร็จแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนี้ครับ มาชมองค์หลวงพ่อกัน ซึ่งหลวงพ่อโสธรนี่ก็มีประวัติ ในตำนานนะครับ เป็นตำนานที่บอกว่า เป็นพระสามพี่น้องที่ลอยน้ำมานะครับ ก็องค์แรกก็จะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ องค์ที่สองก็คือหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็ องค์สุดท้ายก็หลวงพ่อโตนะครับอยู่วัด บางพลีครับผม มาตรงนี้ก็ยังมองเห็นสมเด็จโตด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆองค์หลวงพ่อก่อนนะครับเดี๋ยวไปตรง ศาลาที่อยู่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ รู้สึกว่าเขาจะสร้างใหม่นะ เป็นที่ให้อาหารปลาครับผม อันนี้ไหว้พระกันไปก่อนนะครับ องค์หลวงพ่อโสธรจำลองนี้ก็ใหญ่โตมากครับ ส่วนองค์จริงของหลวงพ่อโสธรอยู่ที่ วัดโสธรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ชมหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปที่ศาลาเขียวๆนี่หลังคาเขียวๆด้านหน้าเนี่ย ที่อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ น่าจะเป็นที่ให้อาหารปลานะครับแล้วก็ชม แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม มองดูจากตรงนี้ก็กว้างใหญ่นะ รู้สึกว่าเพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อปี ที่แล้วหรือไงนี่แหละครับผม เราไปชมศาลากันครับ เดินมาถึงตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปยังศาลา เจ้าพระยานะ ก็จะมีน่าจะมีปลานะครับให้อาหารปลาประมาณนี้ แล้วก็ชมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ไง ปลาเยอะแยะมากมายเลยกายกองครับผม ปลาสวายนะครับเยอะมากเลย เดี๋ยวเราชมเขาให้อาหารปลากันไปเรื่อยๆนะครับ ที่ศาลาเจ้าพระยา ของวัดโบสถ์สามโคกแห่งนี้ครับผม ศาลาก็กว้างขวางใหญ่โตนะครับ ลมเย็นสบายนะ เดี๋ยวเราไปชม วิวแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่า วันนี้ก็น้ำเยอะอยู่นะครับ กว้างใหญ่ไพศาลเลย มีปลาด้วย ตรงนี้จะเป็นปลาตัวเล็กๆนะ ด้านในจะเป็นปลาสวายตัวใหญ่ๆครับผม นี่ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ตรงเห็นไกลๆนู่นก็เป็นสะพานข้ามเป็น สะพานถนนวงแหวนตะวันตกนะครับ ถ้าขับรถขึ้นมาก็จะมองเห็น หลวงพ่อโตกับหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ครับ ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวชม ไหว้พระแล้วก็ชม หลวงพ่อโตกับหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ อยู่ปทุมธานีนี่เอง ก็เสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวกันได้ครับ สถานที่จอดรถก็กว้างขวางครับ อยู่ด้านหน้านะ ภายในวัดก็กว้างขวางครับ ยิ่งตรงนี้ยิ่งศาลานี้กว้างขวางมาก ร่มเย็นด้วย ก็มาเที่ยวชมกันได้ครับ ปทุมธานีครับผม และภายในวัดแห่งนี้ก็ยังมี หลวงพ่อเหลือนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวปทุมธานี ให้เราได้กราบไหว้บูชาเป็น สิริมงคลกับตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะครับ เชิญมาเที่ยวกันได้นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาเลยครับ ใกล้กรุงเทพนี่เอง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปการ พามาเที่ยววัดไหว้พระ ที่วัดโบสถ์ สามโคกปทุมธานีนะครับ หรือว่าวัดหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นั่นเอง ก็ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องคนธรรมดาพาเที่ยวนะครับ จะได้มีกำลังใจพาท่านผู้ชมไป เที่ยววัดอื่นๆ หรือสถานที่อื่นๆ ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ